สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงโดยรวมนะคะของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกเจ็ด เราจะมาเริ่มดูกันนะคะว่า สถานการณ์ของคุณในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยทั้งในเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ แล้วก็ความรักของคุณเนี่ย คนวันจันทร์ในช่วงเดือนเมษายนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มอ่านในเรื่องการงานการเงินความรู้สึกเรามาดูไพ่เปิดหัวข้อกันก่อนค่ะว่าอารมณ์ความรู้สึกของคนวันจันทร์ในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้เนาะมันคือความรู้สึกที่รู้สึกว่าทุกอย่างคือดูแย่ดูดาวสำหรับคุณในช่วงที่ผ่านมา แต่สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าในเดือนเมษายนเนี่ยมันจะได้รับการแก้ไขค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าการเจ็บป่วย เพราะว่าพอไพ่สองใบนี้ขึ้นมาแสดงว่าตั้งแต่เข้าสู่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ คนวันจันทร์มีเรื่องให้ต้องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ บางคนเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาสุขภาพที่ค่อนข้างเรื้อรัง หาทางรักษาไม่ค่อยได้ หรือว่าหาวิธีในการแก้ไขเนี่ยค่อนข้างยาก แต่พอเข้าสู่ เดือนเมษายน ไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็หมายความว่าคุณจะเจออะไรบางอย่างที่สามารถเป็นแสงสว่างให้กับคุณได้ อย่างเช่นถ้าหากว่าคุณเจ็บป่วยอยู่ คุณก็จะได้เจอหมอที่ดี ได้เจอหมอที่เก่ง หรือว่า ได้เจอแพทย์เฉพาะทางที่สามารถรักษาเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยของคุณได้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสามารถมองเห็นหนทางหรือว่าแสงสว่างให้กับตัวเองได้อีกครั้งนะ ส่วนไพ่ต่อมานะคะ ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ จริงๆความสัมพันธ์แล้วเนี่ย จริงๆในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยสำหรับคนวันจันทร์มันอาจจะยังไม่ใช่แนวโน้มที่ดีสักเท่าไหร่นะ มันอยู่ในรูปแบบของการที่ว่ายังต้องประคับประคอง ยังต้องอยู่เคียงข้างกันไปก่อน แต่ถ้าถามว่ามันถึงขนาดที่ว่าจะแตกหักเลิกลาเลยไหมไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่ามันยังอยู่ในเกณฑ์การประคับประคองแล้วก็แก้ไขได้นะคะ อารมณ์ความรู้สึกของคนวันจันทร์ในช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นความรู้สึกที่ว่า ความรู้สึกดาวแต่ มันจะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องสถานะการเงิน แต่ถ้าในเรื่องสุขภาพจะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่เหยียบเข้าวันที่หนึ่งเลย อาจจะเริ่มมองเห็นหนทาง ความรู้สึกของคุณในช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกแห่งการมีความหวังนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาเจาะลึกในเรื่องการงานการเงินแล้วก็สุขภาพกันค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูให้กับคนวันจันทร์หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ The Death The Death คือไพ่ตัวตนของคุณค่ะ The Death นั่นหมายความว่าคุณจะกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนเมษายน หรือว่าเดือนเมษายนเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนใครที่เป็นพนักงานประจำ อันนี้ก็คือเราจะเปิดสิบใบแล้วอ่านรวมเลยนะคะ จะไม่ได้แยกเป็นหัวข้อให้นะ มันอาจจะมีซ้อนขึ้นมาบ้างในบางเรื่องนะคะ ไพ่ The Death เนี่ยขึ้นมานั่นหมายความว่าในช่วงนี้ ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ทำงานในหน่วยงานราชการอย่างพวกทหารตำรวจเนี่ย คุณอาจจะต้องระวังเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง แล้วก็อุบัติเหตุ ให้ระวังว่าจะต้องไปข้องเกี่ยวกับคนในเครื่องแบบอะค่ะ หรือว่าสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยคนวันจันทร์อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ แต่ถ้าในแง่ดีไพ่ The Death ขึ้นมามันไม่ใช่ไพ่เสียเสมอไปค่ะ ในแง่ดีก็หมายความว่าคุณจะมีกำลังใจ คุณจะมีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจอะค่ะ เพิ่มมากขึ้นทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนในเรื่องของงานเนี่ยไพ่ The Death นั่นหมายความว่า คุณเองนะคะจะสามารถพลิกวิกฤตในช่วงที่ผ่านมา โดยเฉพาะงานของใครก็ตามที่มันรู้สึกว่าร่อแร่มากในช่วงที่ผ่านมาค่ะ คุณยังต้องกลับไปจับมัน คุณยังต้องกลับไปขยุกมันเพื่อทำให้มันดีขึ้น ซึ่งเท่าที่ดูแล้วมันจะเป็นสถานการณ์ที่น่าเบื่อมากๆ กับงานชิ้นนี้ที่คุณทำ คุณอาจจะอยากจบมันแต่ก็จบมันไม่ได้ บางคนอยากเปลี่ยนงานก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันนะคะ เรามองว่าคนวันจันทร์เนี่ยมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ว่าฮึกเหิมเกิดขึ้นแหละ แล้วก็มีทั้งความรู้สึกที่ว่าอยากจบอะไรบางอย่างที่มันน่าเบื่อค่ะ ออกไปด้วยเหมือนกัน ความรู้สึกของคนวันจันทร์น่ะ คุณรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ดีอ่ะ คุณอยากตัดทิ้ง คุณอยากตัดออกในช่วงเดือนเมษายน โดยเฉพาะเรื่องความรัก เหมือนคุณจะเป็น เอ่อ เหมือนจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเข้มแข็งขึ้นอีกขั้นหนึ่ง ถ้าหากว่าคุณมีประเด็นกับใครบางคนที่ยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์นะนะ คนวันจันทร์จะรู้สึกอยากตัดออก แล้วก็อยากอยู่แบบรวยๆ สวยๆ โสดๆ ไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย แต่ว่ามันจะโดดเด่นสำหรับคุณผู้ชายมากกว่า ก็คือถ้าหากว่าคุณเป็นผู้ชายอ่ะ คุณจะเด็ดขาดมากกว่า หรือว่ามีความแข็งแกร่งมากกว่า และในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยคือการริเริ่ม หรือว่าโอกาสในการเริ่มต้น เรามองว่าในช่วงก่อนหน้านี้คนวันจันทร์อาจจะคิดคิดแผนอะไรไว้แหละว่าอยากจะทำอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะการลงทุน แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้ทำ ในเดือนเมษาเนี่ยแหละค่ะ คุณอาจจะมีโอกาสได้หยิบจับ หรือว่าได้ทำมัน ได้มีโอกาส เอ่อ เอาแผนงานเก่าๆ สิ่งเก่าๆที่เคยวางไว้อะค่ะ กลับมาทำอีกครั้งนะคะ รวมถึงไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ คือความมั่นคงเนาะ ความมั่นคงก็คืออีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า สำหรับคนวันจันทร์ที่เคยเป็นครอบครัวกับใครสักคนแล้วเกิดการหย่าร้างแตกหักกันเกิดขึ้นเนี่ยในช่วงเดือนเมษามีโอกาสสูงมากที่จะต้องกลับมาคุยกันแต่ว่าไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยค่ะดันขึ้นมาตรงกับไพ่เก้าเหรียญนั่นหมายความว่าการกลับมาคุยกันในครั้งนี้มันมีในเรื่องของปัจจัยทางการเงินนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องหรือบางคนเนี่ยก็คือทำธุรกิจร่วมกัน มีอสังหาริมทรัพย์ร่วมกันหรือมีอะไรบางอย่างร่วมกันที่ต้องรับผิดชอบอย่างเงี้ยค่ะก็ยังมีโอกาสการกลับมาคุยกัน อ่ะทีนี้เนี่ยไพ่ต่อมานะคะไพ่ใบต่อมาขึ้นมาเป็นไพ่สามเหรียญสามเหรียญนั่นหมายถึงการได้รับความช่วยเหลือหรือเรียกง่ายๆก็คือถ้าหากว่าคุณเนี่ย รู้สึกว่าติดขัดในเรื่องการเงินเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีคนนะคะ ยื่นมือเข้ามาให้คุณนะคะ หรือว่ายื่นยื่นความช่วยเหลือเข้ามาให้กับคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณติดขัดเรื่องเงินคุณจะค่อนข้างคลี่คลายได้ในช่วงเดือนเมษายนแต่ปัญหาที่ต้องน่าระวังนะคะสำหรับ คนวันจันทร์เนี่ยมันจะเป็นปัญหาในเรื่องของความคิดมากไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เดอะสตาร์คุณจะสังเกตได้เลยว่าคนวันจันทร์ในช่วงนี้จะพูดไม่รู้เรื่อง และยิ่งถ้าใครมีแฟนเป็นชาวต่างชาติก็จะยิ่งมีการขัดแย้งกันมากขึ้น อะไรที่มันไม่เคยขัดแย้งมันก็จะเริ่มขัดแย้งกันอย่างเช่นระยะทางหรือการเสียสละในการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นความคิดมากของคนวันจันทร์ในช่วงนี้ค่ะในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยจะส่งผลหรือว่ามีอิทธิพลกับตัวของคนวันจันทร์เองเนี่ยค่อนข้างมากนะและไพ่ต่อมานะคะก็ขึ้นมาเป็นไพ่ เก้าถ้วยเก้าถ้วยเนี่ยจริงๆแล้วคนวันจันทร์เป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้วค่ะเป็นคนที่เวลาเข้าสังคมจะเป็นจุดเด่น หรือว่าเป็นคนที่มีคนเนี่ยอยากเข้าหาอยู่ตลอดเวลาทีนี้เนี่ยพอไพ่เก้าถ้วยขึ้นมาคู่กับไพ่หนึ่งถ้วยอะค่ะ มันก็หมายความว่า คุณจะมีการเปลี่ยนสังคมเกิดขึ้นหรือว่ามันจะได้ทำความรู้จักกับสังคมใหม่ๆเกิดขึ้นซึ่งจริงๆมันก็เป็นสังคมที่ดีแหละ แต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณและสังคมที่คุณจะต้องเข้าเนี่ยค่ะมันมีความแตกต่างค่อนข้างเยอะและไพ่สองใบนี้นะคะไพ่หนึ่งถ้วยกับไพ่เก้าถ้วยสำหรับคนที่เป็นเพศทางเลือก หรือว่าเอ่อเป็นเพศอืมเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ว่าจะเป็นเพศ มันจะโดดเด่นเกี่ยวกับเพศทางเลือกอะค่ะอันเนี้ยก็จะมีคนที่ดีเข้ามาด้วยนะคะถ้าหากว่าก่อนหน้านี้คนวันจันทร์ที่เป็นเพศทางเลือกอะคุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณได้รับความรักเท่าที่ควรคุณหาความรักแล้วมันไม่เจอสักทีอย่างเงี้ยค่ะในช่วงเดือนเมษาเป็นต้นไปคุณจะได้เจอแล้วก็จะได้เจอจากการเข้าสังคมนะคะจะไม่ใช่การเจอจากโลกออนไลน์นะอันนี้ก็คือค่อนข้างโดดเด่นอยู่พอสมควรค่ะทีนี้เนี่ยเรามาดูสถานการณ์ต่อไปไพ่ใบต่อไป ขึ้นมาเป็นไพ่ The Moon The Moon ก็ยังโดดเด่นในเรื่องของความกังวลความคิดมากแล้วก็ยังสื่อถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนด้วย สำหรับ ใครที่มีคนคุยอยู่ในตอนนี้แล้วรู้สึกว่าเขาไม่ได้ให้เขาไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณมากพอเนี่ยค่ะในช่วงเดือนเมษายนคุณจะเริ่มเห็นอะไรบางอย่างหรือว่าไปส่องแล้วเห็นอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณตาสว่างมากขึ้นหรือว่าชัดเจนมากขึ้นว่าเราควรจะไปต่อหรือควรจะพอกับเขาแค่นั้นนะคะและไพ่ใบสุดท้ายนะคะ สำหรับคนวันจันทร์ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Cups คุณจะได้เจอคนที่ดีค่ะแต่ว่าคนที่ดีมักจะมีปัญหาในเรื่องระยะทางแต่ถ้าถามว่าเข้ามาหรือยังพอไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Cups เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า มันยังไม่ใช่คนรักที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้เพราะฉะนั้นในเดือนเมษายนนี้สำหรับใครที่ รอความรักอยู่คนวันจันทร์ รอไปก่อนค่ะคุณมีความรักที่ดีแน่แต่ยังไม่ได้เข้ามาในเดือนเมษายนนี้นะคะส่วนคนที่มีครอบครัวที่ดีอยู่แล้วเนี่ยไพ่สองใบนี้ขึ้นมาคู่กันสี่ไม้เท้ากับไพ่ Knight of Cups ก็คือคนรักของคุณเนี่ยอาจจะใช้ชีวิตแบบทื่อๆหรือว่าเป็นคนแข็งๆนะคะแต่พอเข้าสู่เดือนเมษาเขาจะมีความเอาอกเอาใจคุณมากขึ้นคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วคุณจะได้รับการ take care จากคนรักมากขึ้นส่วนคนที่โสดโสดไปก่อนส่วนคนที่มีประเด็นปัญหามันจะมีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจมากขึ้นทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจ ในทิศทางที่ save ตัวเองมากขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งนะคะคราวนี้เรามาดูไพ่คำแนะนำให้กับคนวันจันทร์กันว่าไพ่อยากเตือนอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ ไพ่ใบแรกนะคะคือ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เด็กนั่งอยู่บนม้าโยกเนาะมันก็คือการที่คุณยังย่ำอยู่กับที่เดิมต่อให้คุณจะมี passion ในการคิดมีการ create งานอะไรบางอย่างก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่ทำนั่นหมายความว่าทุกอย่างอยู่กับที่เดิมซึ่งอย่างที่บอกไปในไพ่สิบใบนะคะว่าคุณจะมีการที่ว่าได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆหรือว่าโอกาสอะค่ะมันเข้ามาแล้วนะสำหรับคนวันจันทร์นะคะก็อยู่ที่ว่าคุณจะทำหรือเปล่าและไพ่ใบต่อมาไพ่ในเรื่องของการไขว่คว้าในเรื่องเงินไพ่บอกว่าไพ่ใบนี้มันคือการที่เงินนะคะมันไหลออกตลอดเวลาเลยสำหรับคนวันจันทร์ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าอะไรที่มันไม่จำเป็นอะควร save ไว้ก่อนแล้วก็ถ้าใครจะซื้อรถในช่วงนี้สำหรับคนวันจันทร์นะนะ มันเพราะว่ามันมีโอกาสสูงมากเลยที่คนวันจันทร์ในช่วงนี้จะเริ่มมองหาการซื้อรถหรือการเสียเงินเกี่ยวกับยานพาหนะค่ะมันจะมีโอกาสสูงมากที่คุณจะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้คุณก็อาจจะต้องคิดสักนิดหนึ่งก่อนว่า มันจะเป็นหรือยังในตอนนี้นะคะเพราะว่ามีโอกาสที่คุณวันจันทร์เนี่ยจะใช้จ่ายตามอารมณ์ ใช้จ่ายตามใจตัวเองแล้วมานั่งเครียดในภายหลังนะคะแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ เงินก้อนเหมือนเป็นทุกขลาภช่วงนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะนี่คือไพ่ทั้งหมดที่ขึ้นมานะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ